นี่ผมจะไปกินเตียงน้อยกับน้องหยกนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ผมคิดว่าหยกจะสั่งเป็นสามชั้นสองถาดเล็ก อาหารทะเลน่าจะเป็นกุ้งสองถาด เพราะมันกินน้อยมาก แล้วก็น่าจะดื่มเป็นโค้กนะเพราะว่าอันนี้กินโค้กทุกวัน
Nice.
นี่เดาว่าเฟิร์สน่าจะสั่งคอหมู สันคอหมูเพราะกินอยู่นั่น ก็อยากกินคอหมูย่างน่าจะสั่งสันคอหมูประมาณสามถาดก็ได้สามถาดใหญ่ เพราะว่า 20 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวจะร้องไห้ หมูสามชั้นหนึ่งถาดใหญ่ก็พอ
Huh?
เคยไปกินครั้งหนึ่งแล้วนั่งร้องไห้ ไม่อยากกินแล้วไม่อยากกินแล้วนะ
Oh no!